สวัสดีครับ ผมจารย์แหครับผม อีสานลั่นทุ่งมาอีกแล้วครับ มื้อนี้สิพามาสวน สิพามาเสียบยอดกระท่อม พอดีได้ยอดมาเมื่อวานยอดหนึ่ง หลังจากเสียบเอาไว้อยู่ตอต้นกระทุ่มนา พอดีได้มันป่งออกมาไหมครับ มันป่งออกมาแล้วก็ทีนี้ยอดออกมา ผมก็เลยเสียดาย ผมก็เลยตัดออกมา แล้วก็ว่าสิเอามาเสียบกับตอกระทุ่มที่ผมเสียบเอาไว้ ชำเอาไว้ครับผม ไปเบิ่งกันครับว่าสิเสียบจั่งใดครับผม เสียบยอดกระท่อมเทิงตอกระทุ่มครับผม <coughs> นี่แหละครับพี่น้อง หลังจากที่จารย์แหกะชำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็แตกใบแล้ว นี่บ่ล่ะ แตกใบออกมาได้แล้ว จารย์แหกะตัดออกนี่นะ ตัดออก นี่ครับ ได้ยอดกระท่อมมายอดหนึ่ง จารย์แหก็เลยว่าสิเอามาเสียบ ว่ามันสิงอกบ่ ตัดออกครับผม นี่ เอาพอดีครับ บ่ให้ยาวครับ คันยาวคักหลายมันสิขุดหลุมลำบาก ขุดหลุมยาก ไปเบิ่งเสียบครับผม อันนี้ก็นี่นะ ผ่าเลย จารย์แหผ่าลงไปประมาณจัก ปาดลงไปประมาณจัก 1 นิ้ว เนี่ย จารย์แหก็สิใส่ตะปู ตะปูสามมาตอกเป็นแบนๆ เฮ็ดเป็นซิว เพื่อสิได้แบบว่า แซะร่องลงไป นี่เห็นบ่ แซะลงไป จารย์แหก็จะน้ำมันหยอดจักหน่อยนึง มันหยอดจักหน่อยนึง ไอ้ยอดกระท่อมเนี่ย จารย์แหก็สิเอามา ใบมันทุกใบนะครับเด้อ ตัดออกเลย เหลือส่ำนี้ละ ทีนี้จารย์แหก็สิตัดออก เอาลงมาใต้ข้อจักหน่อยหนึ่ง ว่า ตัดทิ้งเลย ปาดทีหนึ่ง เห็นบ่ครับ ปาดจังซี่ เห็นบ่ ปาดจังซี่ ปาดออกหน่อยหนึ่ง ใส่เชือกฟางผูกเลย น้ำหยอดจักหน่อยหนึ่ง หยอดน้อยเดียวพอ นี่พลาสติก จารย์แหก็ใส่ถุงพลาสติกนี่ละ ใส่ถุงพลาสติกนี่ละ ตัดเอาเลย ปาน พันรอบเลย จารย์แหก็สิใส่เชือกฟางมัด ใส่ถุงยางครับ คลุมเลย เอาถุงคลุมจักหน่อยพี่น้อง เสียบฟางมัดเลย เพื่อบ่ให้อากาศมันเข้า เรียบร้อยครับผม ครับ สิประมาณจัก 10 มื้อแล้วครับ 10 มื้อจะมาแกะเบิ่งว่าสิแตกยอดบ่ เอาไปเบิ่งครับ ครับ อันซุมนี้กะจานแหกะเห็นบ่ล่ะ แตกใบแล้วครับผม อันนี้ก็แตกใบแล้ว ปรากฏ อันนี้ก็ต้นใหญ่ครับผม พร้อมสิลงหลุมแล้ว หาเวลากลับบ้านกลับซองเพื่อสิลงหลุม เอา นี่ล่ะครับ อันนี้ก็หยังวะเต้ อันนี้คือต้นอันนั้น ต้นแค ต้นดอกแคนาเฮาแหม ดอกแคป่านาเฮาน่ะ ที่ดอกขาวๆเต็มดินอยู่นั่นแหละครับผม ผมเอามาชำไว้ เพื่อจะได้เอาไปปลูกอยู่บ้าน อันนี้พันธุ์ดอกใหญ่ๆเด้อครับเด้อ บ่แม่นพันธุ์ดอกน้อยๆ อันเนี้ยเห็นบ่ ใบมันกำลังแตกใบแล้วครับ เดี๋ยวก็จะออกฮากแล้ว เดี๋ยวก็สิชำลงดิน อันนี้ก็ซุมนี่ก็สิเป็นยอดม่อน บ่แม่นยอดม่อนที่กินหมากไหมครับ ไอ้บลูเบอร์รี่ไหมครับ มันดกคัก บ่แม่นแนวเอาไปเลี้ยงม่อนเด้อครับ แล้วแต่ผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงม่อนก็แล้วแต่เพิ่นครับผม อันนี้ก็ตอกระทุ่มที่ผมเสียบเอาไว้แล้วก็เริ่มสิแตกบงแตกใบแล้วล่ะครับ เดี๋ยวก็สิออกฮากแล้ว บ่ต้องไปขุดยาก เอา นี่ล่ะครับผม สวนของจารย์แหก็ได้ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้สิได้เป็นดอกเป็นใบแล้วครับผม ครับ กะจังใดกันคลิปนี้กันถืกอกถืกใจในการเสียบยอดกระท่อมบนตอกระทุ่ม กะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ เดี๋ยวจังใดกะคลิปหน้า เดี๋ยวจารย์แหกะสิมาแกะถุงอีกต้นหนึ่งที่ว่าไอ้เอฟซีเพิ่นเบิ่งไว้ว่าไอ้กระถางสีขาวๆครับผม ว่าสิแตกใบบ่ คันแตกใบก็แสดงว่าผ่าน คันบ่แตกใบก็แสดงว่าบ่ผ่าน ได้แก้ไขกันใหม่ครับผม เพราะว่าจารย์แหกะมือใหม่ เพิ่งสิหัดเสียบยอดกระท่อมนะครับเนาะ เอา คลิปนี้กะ ท้ายนี้กะ ผมจารย์แหครับผม อีสานลั่นทุ่งกะ บ่มีแนวสิเว้าต่อครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม คุณพระรักษาครับ